สวัสดีทุกท่านนะครับ แม่ๆ สวัสดีนะครับ วันนี้มาโลตัสนะครับ มาหาซื้อของไปให้กับพี่ๆ ทหาร ซื้อน้ำนะครับ นี่ก็ได้น้ำแล้ว น้ำมา ได้น้ำแล้วก็ซื้ออะไรต่อนะ ซื้อพวกไข่ไก่ พวกอาหารแห้งนะครับ ไปให้ทหาร ทำบุญครับ วันนี้มาทำบุญ มาทำบุญด้วยแม่ หรือไม่ท่านใดที่จะร่วมบุญนะครับ จะร่วมทำบุญกับควาญพงษ์นะ เพราะว่าควาญพงษ์มาซื้อของนะครับ วันนี้ ซื้อน้ำแล้ว น้ำซื้อแล้ว น้ำซื้อแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็จะไปซื้อพวกอาหารแห้งนะ พวกไข่พวกเนี้ย พวกมาม่า พวกของกินของใช้อะ ของกิน ก็เลยแบบมีท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ ร่วมบุญมา มีพี่ป้าน้าอานะครับ ร่วมบุญกันมา ร่วมบุญกับควาญพงษ์ ควาญพงษ์ก็ร่วมบุญกับเขานะครับ มาซื้อสิ่งของไปให้กับพี่ๆ ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีพี่ป้าน้าอาร่วมบุญกันมาเยอะนะครับ ได้อยู่ ก็ตอนนี้ก็มาโลตัสแล้ว ได้สองอย่างนะครับ ตอนนี้ได้สองอย่างแล้ว น้ำซื้อแล้ว แล้วก็บุหรี่ซื้อแล้ว ก็จะมีพวกอาหารแห้งต่างๆ นะ ได้น้ำ น้ำได้เยอะอยู่นะครับ น้ำนี่ น้ำได้หลายอยู่ น้ำนี่ก็จะเป็นตาแมว ตาแมว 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 ไม่รู้จะซื้ออะไรบ้างนะครับนี่ นั่งคิดก่อน นั่งคิดก่อนว่าจะเอาอะไรบ้าง พอดีไปถามเขานะ เขาไปถามพี่ๆทหารแล้ว ว่าเอาอะไรบ้างเขาบอกว่าเอาอะไรก็ได้ที่แบบ พวกอาหารแห้งอ่ะ เขาไปถามเขานะครับ เพราะว่าเรากลัวซื้อไปแบบไม่ถูกใจเขาเนอะกลัว เอาสิ่งที่เขาไอ้ต้องการอะ เขาไปถามที่เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่า เป็นพวกอาหารแห้งก็ได้ อาหารแห้งแล้วก็ พวก น้ำดื่ม น้ำดื่มนี่ก็เอาไป20แพ็คนะครับ เดี๋ยวค่อยดูก่อนถ้าตังเหลือก็จะ เพิ่มน้ำดื่มอีก แล้วก็จะว่าจะไปซื้อ มาม่า มาม่าก็จะเป็นถ้วยมาม่าถ้วยอ่ะ แล้วก็พวกไข่พวกอาหารแห้งต่างๆจะซื้ออะไรบ้าง นั่งคิดก่อน อยากซื้อ ก็กราบขอบพระคุณพี่ป้าน้าอา ที่ร่วมบุญนะครับ ที่ร่วมบุญ ร่วมคะแนนมาซื้อ ของให้กับเรา พี่ๆทหารหาญนะครับ ให้ได้กินกันนะ แล้วก็มาคนเดียวนะ ไม่รู้จะคิดว่าจะซื้ออะไรบ้างคุณแม่มาซื้ออะไรบ้างจำเป็นนะ เอาอะไรบ้างเนี่ย ไม่คิดนะครับว่าซื้ออะไรบ้าง เออถ้าซื้อของไปวัดอะไปถวายสังฆทานอะไรอย่างนั้นซื้อได้อยู่ อันนี้ซื้ออะไร อันนี้ก็จะซื้อเป็น ไข่นะครับเนาะ เขาจะมีโรงครัวเหมือนกันนะ ซื้อไข่ เอาไปหลายแผง ซื้อไข่น้ำซื้อแล้ว บุหรี่ซื้อแล้ว น้ำซื้อแล้ว บุหรี่ซื้อแล้ว ซื้อไข่ ซื้อมาม่า มาม่าเป็นมาม่าเป็นถ้วยเนาะ ใช่ไหม ขายตาแก้วอังฝน แมนบอ มันคนเคยจะซื้อของไปทำโรงทาน ตามวัดตามอะไรเงี้ย ซื้อของไปทำบุญตามวัดอะ แต่นี่ก็คือแบบ ใช่นะครับ มาม่าครับ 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 ไปถามเขานะ ไปถามเขา เขาก็บอกว่า ซื้อพวกอาหารแห้งมาก็ได้พี่ แล้วก็เป็นน้ำดื่ม แล้วก็ถามเขาว่าเป็นบุหรี่ได้ไหม บุหรี่ก็ได้ ยิ่งดีเลย บุหรี่ก็ได้ บุหรี่ก็ได้ ได้ได้หมดนะ เพราะว่าเข้าใจนะครับเนาะ อยู่ตามป่า อยู่ตามอะไรเงี้ย มันก็วังเวงอะนะ เออ บางทีก็เครียดไง ถ้าได้บุหรี่ไปดูดก็โอเค แต่เราไม่ได้สนับสนุนให้ดูดบุหรี่นะ แต่ก็อย่างว่านะครับ ต้องเข้าใจพื้นที่สถานการณ์ กันยุงยังไม่ได้ซื้อเลย เออ ใช่ ซื้อกันยุงเป็นแบบฉีดเนาะ เป็นแบบฉีด เป็นแบบฉีด ตอนนี้ผมได้น้ำมาแล้ว น้ำก็ซื้อแล้ว บุหรี่ก็ซื้อแล้ว สองอย่างแล้ว ซื้อสองอย่างแล้ว เอายากันยุงแบบฉีด แล้วก็ซื้อไข่ เป็นแผงไปด้วย ไข่สักห้าหกแผงอะ 10 แผงว่าไข่อะ เอาไข่สักห้าแผง แล้วก็แป้งโยคีนะ เออ เห็นเขาซื้อแป้งโยคีกันเยอะเลยอะ ในโลตัสนะยังมีนะแป้งโยคีนะ ตอนนี้อยู่โลตัสนะครับ ตอนนี้อยู่โลตัสแล้วเนี่ย แป้งโยคี แล้วก็ผ้าอนามัยด้วยบอ ยาหม่อง เออ ใช่ใช่ ยาหม่อง ในโลตัสจะมียาหม่องไหมล่ะ ผมไปหาซื้อไอ้ตราแมวไง ไปถามร้านใหญ่ๆ บางร้านอะ มันไม่มี ร้านใหญ่ๆ บางร้านไม่มีเลยนะ ตรามงตราแมวอะไรเนี่ย ยาดมยาหม่อง เมื่อกี้ก็เห็นคนเขาทำกับข้าวไปให้เยอะนะ กับข้าว ตอนแรกว่าจะทำเป็นกับข้าว ว่าจะซื้อกับข้าวมาทำ ทำเป็นกับข้าวเลย ก็เลยว่า โอ้ ไปซื้อของไปให้เขาก็ได้ เพราะว่าคิดไว้อยู่ว่าเดี๋ยวต้องมีคนทำกับข้าวไปให้นะครับ ทำกับข้าวมาให้เขา เรามาซื้อเป็นของใช้อะไรต่างๆ ดีกว่า โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวซื้อแป้งโยคีไปด้วย ซื้อยากันยุงไปด้วย เออ ยากันยุงไปด้วย ว่ากลางคืนยุงเยอะ ซื้อยากันยุงไปด้วย น้ำผมได้มา 20 แพ็คนะ น้ำนะ ได้น้ำมา 20 แพ็คก็กราบขอบพระคุณพี่ป้าน้าอานะครับ ที่ร่วมทำบุญกันเข้ามาวันนี้ ร่วมทำบุญกันเข้ามาวันนี้ ก็นั่งคิดก่อนนะ มาถึงแล้วไม่ได้ซื้ออะไรไง นั่งคิดก่อน ว่าจะซื้ออะไรดี เออ ถ้าฝนไม่บอกว่ายากันยุงคิดไม่ได้เลยนะ ผมจะซื้อแต่ของกินอย่างเดียวแหละ ผมก็จะเศร้า ผมก็จะดันไปเอาแต่มาม่ากับไข่แค่นั้นแหละ ถ้าผมซื้ออะ ถ้าให้ผมซื้อ ผมจะซื้อไปมาม่า ซื้อแต่มาม่ากับไข่แค่นั้นแหละ ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มต้องไปซื้อตลาดสดเนาะ ปลาทูเค็มเนาะ เฮ้ย ถ้าไปตลาดจอมพระจะซื้อปลาแห้งนะ มันมีปลาแห้งเยอะตลาดจอมพระ ปลาเป็นแห้งๆ อ่ะ ไข่ก็ได้เนาะ ไข่เอาไปสัก 10 แผงก็ว่าอะไรอะ เอาไข่ไป ซื้อเนื้อหมูได้บ่ <laughs> ซื้อเนื้อหมูได้บ่ ซื้อเนื้อหมูด้วยบ่ เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาก่อน เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันตากแดดไม่ได้ เดี๋ยวมันกรอบ ตากแดดไม่ได้ เดี๋ยวมันกรอบ ต้องเอาเข้าร่มก่อน ตากแดดไม่ได้ กาแฟก็ ถ้าพวกกาแฟต้องเป็นกาแฟซองใช่ไหม ก็ต้องเป็นกาแฟกระป๋องใช่ไหม กาแฟซองได้ไหม หรือว่ายังไง กาแฟซองเขาก็จะไปต้มกินยังไงเนาะ ต้มกินลำบากเนี่ย ตอนเช้าผมก็เอากาแฟไปให้เขาแล้วนะ ตอนเช้าเข้าไปในบ้าน เข้าไปนั่นเนี่ย ไปถามเขาดู วันนี้ก็เมื่อกี้ก็สวนกันก็มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ ทำกับข้าวไปเต็มเลย เข็นกับข้าวเป็นรถซาลงซาเล้งกัน เป็นรถปิกอัพไปเต็มเลย เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยเข้าไปซื้อ คิดให้ได้ก่อน แป้ง ไข่ มาม่า ยากันยุง เออ โอเค สี่อย่างแล้ว สี่อย่างแล้ว สี่อย่าง แป้ง ไข่ มากัน ยากันยุง มาม่า แป้ง ไข่ แป้งโยคี แป้งโยคี ไข่ ยากันยุง มาม่า ยาดม ยาหม่อง ยาหม่อง ยาหม่องจะมีบ่ในโลตัสฝน โลตัสจะมีบ่ยาหม่อง ว่าไม่มีโลตัสนะ เขาให้เข้าไปไลฟ์สดได้ไหมล่ะข้างใน ไลฟ์สดได้บ่ นี่เข้าไปไลฟ์สดข้างในได้ไหมล่ะ มันไลฟ์สดไม่ได้ข้างในเนาะ ฝนวันซื้ออะไรไปบ้างวัน ฝนซื้ออะไรไปฝากทหารบ้างไปให้ทหารบ้าง ผมกลัวเขาไม่ให้ไลฟ์สด ไม่ให้ถือเข้าไป ข้างในไงก็เลยไม่ได้เดี๋ยวรอ พักก่อน ได้กี่ห่อเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ได้30 30นี่ก็ โอ้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ได้หลายมวนเลย ตอนแรกก็ว่าจะทำกับข้าวนะครับว่าทำเป็นกับข้าวไปให้เขา แต่มัน คนทำไปเยอะแล้วก็เลยมาซื้อของดีกว่า ก็เลยมาซื้อของดีกว่า โอเคนะครับ15เดี๋ยว20ก่อน โอเคเดี๋ยวคุณแม่ผมไปซื้อของก่อน ไปซื้อของก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อของก่อน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ